สวัสดีค่ะ ชื่อแนนค่ะ ตอนนี้ก็อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ มีโรคประจำตัวก็คือเป็นไวรัสตับอักเสบบีค่ะ อันนี้คือรู้ว่าเป็นมาตั้งแต่เข้ามหาลัยเลยก็คืออายุประมาณ ยี่สิบ แต่แต่ถ้าถ้าให้เดาตัวเองก็คือแม่เป็น แล้วเราก็อาจจะติดจากแบบทานน้ำทานอะไรในบ้านด้วยกัน แล้วเราก็ติดมา เพราะว่าเราไม่ได้มีภูมิ ไปรักษาที่โรงพยาบาลแบบต่อเนื่อง ตรวจหาค่าไวรัสตับเนี่ย พอเรียนสักใกล้จะจบแล้วปีสามปีสี่ งานเยอะไม่ได้ไปหยุดไปแล้วเราก็นอนดึก ซึ่งมันพวกนี้มันเป็นผลกับโรคตรงนั้นอยู่แล้ว ค่าไวรัสขึ้นสูงมาก จนหมอต้องให้ให้ยายาต้านไวรัสอะค่ะ เพื่อให้ไวรัสมันลดลงมาปกติ ก็ไปตรวจค่ามันก็ลดลง แต่ว่ามันก็เหมือนยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร ส่วนหมอก็แนะนำว่าเราต้องลดน้ำหนักนะ ต้องออกกำลังกายดูแลสุขภาพ ไปตรวจอีกทีหนึ่งเราไปเช็คอีกทีคือหมอบอกค่าแบบสูงแบบสูงมาก สูงจนหมอต้องถามว่า จะฉีดยาฆ่าไวรัสไหม หรือว่าจะกินยา คือถ้าฉีดยาก็คือ ลุ้นว่า ค่าจะลดลงไหม ถ้าค่าลดลงก็ฉีดยาอย่างเดียว แล้วก็ไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิต แต่ถ้ากินยา แต่ถ้าเลือกกินยาก็คือต้องกินยาไปตลอดชีวิต เพื่อต้านไวรัสเอาไว้
อืม
ตอนนั้นเราก็คิดอยู่ว่าเราอยากจะฉีดยา หมอก็เลยให้โอกาสว่า อ่ะ ลองไปปฏิบัติตัวใหม่ ช่วงหกเดือนที่ก่อนจะนัดเนี่ย ค่ามันจะลดลงไหม มันก็ไม่ได้ลดลงเยอะ หมอก็เลยว่า ถ้าให้หมอแนะนำ หมอก็ไม่ชัวร์นะว่าฉีดยาแล้ว มันจะลดลงไหม แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงต่อเข็มอะไรเงี้ยค่ะ เราเลือกกินยาก็ได้ เพราะว่าแม่เราก็กินแล้วเราก็กลัวว่า
อืม
ฉีดไปแล้วมัน ถ้ามันไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้องกินยาอยู่ดี จนจนมาเจอตัวตัวเนี้ยค่ะ มันจะเป็น อ่า เป็นสมุนไพรที่เป็นภูคาวอะค่ะ เราก็ได้ทานตัวเนี้ย แล้วเรารู้สึกว่า ร่างกายเราจากที่เมื่อก่อนเราทำงานเนี่ย ตื่นแต่เช้าทำงานตอนเย็นกลับมาเหนื่อยเพลีย แต่พอทานตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าเราทำงานทั้งวันแล้วอะพอเย็นอะ ก็ยังเหมือนมีแรงที่จะทำอะไรที่อีกพอเรากลับถึงบ้านคืนนอนหลับสบาย เช้าตื่นเอง เหมือนร่างกายแบบ reset ตัวเองใหม่แล้วก็ ไม่เพลียไม่เหนื่อยไม่อะไรเลย ประจำเดือนเนี่ยคือเมื่อก่อนอะด้วยความที่เป็นคนน้ำหนักเยอะ ประจำเดือนมันก็จะมาไม่ปกติหรือว่าไม่มาเลยเป็นแบบห้าหกเดือนเนี้ยค่ะ มาแบบมาน้อยมาก แต่พอทานอันเนี้ยคือเริ่มเริ่มกลับมา มีทุกเดือน แต่อาจจะปริมาณอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่แต่คือเริ่มเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทานจริงๆแค่กล่องเดียว ตอนนั้นทานแค่ครั้งละวันละเม็ดเอง น้ำหนักก็ลดลง หมอก็ รู้สึกว่า เออดีนะแบบค่าปกติแล้วเนี่ย แต่เขาก็ไม่ไม่ได้สงสัยเราว่าเราทานอะไรแต่เขาพอครั้งหน้าเขาก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวนัดตรวจแบบค่าค่าตัวอื่นด้วย เพื่อดูว่าแบบเฮ้ยมันลดลงอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกรู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกว่าเราเราทานตัวเนี้ยแล้วเราแบบ มันทำให้ร่างกายเรา ไม่เหนื่อยด้วย ไม่เพลียสดชื่นตลอดแล้วมันช่วยตับเราให้มันแบบทำงานได้ดีได้ปกติ มันก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งตับในอนาคตอ่ะ มันมีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่น ๆ ที่เขาไม่ได้เป็น จากนี้ไปก็น่าจะเริ่มเริ่มแบบเฮ้ยเราเรามีอาหารเสริมดีแล้ว เราก็ต้องดูแลสุขภาพอย่างอื่น เราก็ทีนี้เราต้องเลือกทานดีๆหน่อย เพื่อแบบอาหารเสริมที่ได้มามันจะได้ไม่เสียเปล่า